นับตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมได้เห็นประชาชนในโลกอาหรับจำนวนมากออกมาประท้วงเพื่อแสดงความไม่พอใจต่อการโจมตีของอิสราเอลขณะนี้กระแสประท้วงดูเหมือนจะเริ่มลุกลามไปหลายประเทศมากขึ้นนะคะเพื่อกดดันรัฐบาลให้ตัดสัมพันธ์กับอิสราเอลขณะที่ผู้นำสหรัฐระบุคุยกับผู้สื่อข่าวว่าถึงเวลาต้องเว้นวรรคสงครามค่ะ ใกล้จะครบหนึ่งเดือนนับจากวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ฮามาสโจมตีอิสราเอลอย่างหนัก มีคนเสียชีวิตไป หนึ่งพันสี่ร้อย คน และมีคนถูกจับเป็นตัวประกันกว่า สองร้อย คน อิสราเอลโจมตีตอบโต้กลับหลังจากวันที่ เจ็ด ตุลาคม และปิดล้อมกาซาอย่างต่อเนื่อง ทุกวันเต็มไปด้วยวิกฤตความสูญเสียด้านมนุษยธรรมในกาซาโดยเฉพาะเด็กๆที่เสียชีวิตไปหลายพันคน จากยอดรวมผู้เสียชีวิตในกาซาเกือบจะ เก้าพัน คน แล้ว
Hello, hello, hello.
ท่าทีของสหรัฐในฐานะพันธมิตรกับอิสราเอลมีความหมายโดยนัยยะต่อสงครามอย่างมากนะคะ
Folks, please take a seat.
ในการตอบคำถามผู้สื่อข่าว ประธานาธิบดีไบเดนระบุว่า
Corporations that sell food, fertilizer, and even farm equipment
สนับสนุนให้เว้นวรรค
use their outsized market power to
พอผู้สื่อ ข่าวถามว่าเว้นวรรคหมายถึงอะไร
hundreds of families and loved ones, including small children and elderly grandparents,
ไบเดน ตอบว่าก็เพื่อให้คนที่ถูกจับเป็นตัว ประกันโดยฮามาส
including American citizens being held hostage.
ได้ออกมา
My administration continues to work around the clock to reunite
ซึ่งความเห็น ของผู้นำสหรัฐแตกต่างจากจุดยืนที่เคยพูดก่อนหน้านี้ว่าจะไม่มีส่วนกำหนดแนวทางการปฏิบัติการทางทหารของกองทัพอิสราเอล
those.
เมื่อวันศุกร์ที่แล้วสหรัฐเป็นหนึ่งใน สิบสี่ ประเทศที่ลงมติไม่เห็นด้วยกับมติของที่ประชุมใหญ่สหประชาชาติให้หยุดยิงในสงครามอิสราเอลฮามาส แต่ในเวลาไม่ห่างกันมากนัก ไบเดนยืนยันถึงสิทธิในการป้องกันตนเองของอิสราเอลแต่ก็พูดแสดงความเห็นใจต่อคนปาเลสไตน์ไปพร้อมๆกัน
We're going to continue to affirm that Israel has the right to resp- responsibility to defend its citizens from terror, and it needs to do so in a manner that is consistent with international and humanitarian law that prioritizes the protection of citizens. We've all seen the devastating images from Gaza. Palestinian children crying out for lost parents, parents reasoning and writing their children's names on their hands and legs and to be identified if the worst happens.
สหรัฐถือว่าเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งและเหนียวแน่นที่สุดของอิสราเอลนะคะ แต่ละปีก็ให้เงินช่วยเหลืออิสราเอลอย่างต่อเนื่อง หลังจากเกิดสงครามอิสราเอลฮามาส ทางไบเดนก็ขอให้สภาคองเกรสอนุมัติเงินช่วยเหลืออีก หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ หลังจากที่เกิดเหตุโจมตีเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ไบเดนก็เดินทางไปเทลอาวีฟแล้วนะคะแต่การนัดพบกับผู้นำโลกอาหรับก็ต้องยกเลิกไปในช่วงเวลานั้น เพราะว่าเกิดเหตุโจมตีโรงพยาบาลในกาซาสำหรับท่าทีของสหรัฐมีส่วนสำคัญอย่างมากที่จะกำหนดทิศทางสงครามอิสราเอลฮามาสที่เกิดขึ้น และวันพรุ่งนี้ ทางแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็จะเดินทางไปเยือนอิสราเอลอีกครั้งและมีกำหนดที่จะพบกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูก็คงจะติดตามถามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องปฏิบัติการทางการทหารและแนวทางของอิสราเอลนะคะและบลิงเคนก็เตรียมที่จะเดินทางต่อไปยังตุรกีในวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤศจิกายนอีกด้านหนึ่งน่าสนใจถึงท่าทีของอิหร่านค่ะเพราะว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านออกมาเตือนแล้วเตือนตรงๆไปยังสหรัฐและอิสราเอลค่ะ
در صورت عدم توقف فوری جنگ و استمرار حملات مشترک آمریکا و اسرائیل علیه غیر نظامیان، زنان و کودکان غزه، پیامدهای اون سخت خواهد بود.
รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านระบุว่าการพบกับผู้นำฮามาสที่
همانند بشکه باروت است.
โดฮาของกาตาร์
هر گونه.
ทำให้ได้รับรู้ข้อมูลจากกองกำลังต่อต้าน ถ้าสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และการก่ออาชญากรรมสงครามต่อพลเรือนไม่หยุดทันที ก็จะถึงขั้นที่ทั้งภูมิภาคตะวันออกกลางจะตัดสินใจเด็ดขาดร่วมกัน เป็นคำกล่าวมาจากทางอิหร่านนะคะ โดยก่อนหน้านี้อิหร่านระบุว่าสนับสนุนฮามาสแต่ไม่ได้ยอมรับว่าอยู่เบื้องหลังการโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ทั้งอิหร่านและตุรกีประณามอิสราเอลที่โจมตีกาซาค่ะ เรื่องของความสัมพันธ์กับชาติอาหรับกับอิสราเอลก็น่าสนใจอย่างมากนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้หลายๆประเทศได้ปรับความสัมพันธ์ให้สนิทสนมกับอิสราเอลมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นบาเรนโมร็อกโกและอียิปต์แต่ในช่วงเวลานี้ได้เห็นประชาชนออกมาประท้วงกันอย่างมากนะคะสำหรับประชาชนในโลกอาหรับและช่วงหลังนี้ก็มีรายงานว่าที่อียิปต์และบาเรนและโมร็อกโกด้วยประชาชนออกมากดดันรัฐบาลมากขึ้นเรื่องความสัมพันธ์กับอิสราเอลก่อนหน้านี้สหรัฐเป็นประเทศที่เป็นคนกลางค่ะในการจัดทำข้อตกลงอับราฮัมซึ่งก็มีหลายๆประเทศในโลกอาหรับร่วมลงนะลงนามด้วยเมื่อปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเท่ากับเป็นการเปิดทางเพื่อให้โลกอาหรับได้ทำการค้าได้สานสัมพันธ์ทางการทหารกับอิสราเอลอย่างใกล้ชิดมากขึ้นซึ่งการทำข้อตกลงในครั้งนี้ทางซาอุดิอาระเบียยังไม่ได้ลงนามในข้อตกลงด้วยนะคะแต่เมื่อเกิดปัญหาที่อิสราเอลกำลังสู้รบกับฮามาสก็เป็นไปได้ว่าข้อตกลงนี้ก็คงจะต้องชะลอออกไปและหลายๆประเทศในอาหรับก็อาจจะถึงขั้นถอนตัวจากข้อตกลงนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นคำถามนะคะเพราะว่าเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างโลกอาหรับและอิสราเอลด้วยค่ะ และสงครามก็กำลังทำให้ประชาชนอาหรับกดดันรัฐบาลหนักขึ้นค่ะ โดยเฉพาะบาเรนและโมร็อกโกที่อาจจะต้องทบทวนข้อตกลง ขณะที่ซาอุดิอาระเบียถ้าจะเข้ามาร่วมด้วยในช่วงเวลานี้ก็อาจจะต้องชะลอการตัดสินใจออกไปก่อน วันนี้ได้เห็นภาพของรัฐมนตรีกลาโหมของซาอุดิอาระเบีย เจ้าชายคาลิดบินซาลมาน พบกับแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ และก่อนหน้านั้นได้พบกับลอยออสติน รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐ และก็คาดว่าจะคุยหารือกันเรื่องอิสราเอลและฮามาสเป็นหลักด้วย